คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในรายการ เถียงทันหน่วงกันอีกแล้วนะครับ เออ เสียงเหมือนไหม ผมว่าก็คล้ายๆนะ นี่ขนาดฟังมาหลายร้อยรอบนะฮะ โอเค ไม่รอช้าไปลุย ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งคลิปนี้นะ อยู่ในโหมดยอดเซียนสไนเปอร์ แต่ไม่เล่นสไนเปอร์ <laughs> เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ อยากจะทำก็ทำนะฮะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ฮะ ไป นะครับ ปืนเราก็ไม่ต้องเลือกอะไรมากมายนะฮะ แค่เราถือลูกซอง เอ้ยหยิบสไนมาแค่นั้นก็พอ และหลังจากนั้นเนี่ยก็สาม สอง หนึ่ง อ้าวไปลุย เนี่ยเราก็จะวิ่งเงี้ยไปต่อยคนอื่นนะฮะ เพื่อให้ศัตรูผวานั่นเองในจังหวะนี้แต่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  ตาย มึงจะหมอบทำไม อ่ะมึงมาแน่ มึงมานี่เลยฮะมึงจะไปไหน มึงมาแน่ มึงจะไปไหน โอ้ย กูเจ็บ อีเวน เอาแล้ว ยังไงจังหวะนี้ ไอ้จังหวะนี้ยังไง จังหวะนี้ ผมจะไปต่อย เอ้ย เอาแล้ว โอ้โห กูโดนลวดเออ เจอผู้เล่นเป็นเป็นทั้งนั้น มีสไนไม่เล่นครับ ต่อยอย่างเดียวครับ เกมนี้กูจะต่อย ทำไมอ่ะ ก็เรื่องกู นี่นี่นี่ตายแล้วเฮีย อ่า อยู่ตรงนี้ก็ใช่ไหม ได้เลย มานี่มานี่ มานี่มานี่ไปไหน ไปไหน นี่ไปไหนฮะ ไปไหน แล้วก็นี่กลับมา อืมโคตรเท่ skill ซาติโนปรับใหม่เพิ่งได้ใช้ครั้งนี้แหละ <laughs> เอาแล้วยังไง แต๊ะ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  <laughs> พี่มี skill กายน้อง โดนหัวซะกับตาย One is เค โอ ไงล่ะ แล้วจังหวะนี้ จังหวะนี้ยังไง เรียบร้อย เอาแล้วยังไง แล้วจังหวะนี้ จังหวะนี้ จังหวะนี้ผมจะต่อย เอือ อืม ถ้าโดนเฉี่ยวหัวนิดนึงก็ตายแล้วนะ ตอนนี้ ตอนนี้สถานการณ์นะครับ มีหกคิวนะ เราก็จะพยายามเล่น คนน้อยๆนะ ถ้ารวมกลุ่มอาจจะโดนตุ๋ยเย่นะฮะโคดาเบ้ไอโกะเงี้ย อะไร อือหือ แม่งเหมือนคนเจอคนเล่นเป็นก็จะประมาณนี้ฮะ นี่แล้วก็ ตายตายเรียบร้อย มานี่เลยฮะ ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม อืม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  ครับจังหวะนี้ อืม มา มีคนต่อยกับเราละ พวกเดียวกันก็ไม่เว้นฮะ แม่งเล่นลูกกระป๋องหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่ะจังหวะนี้ จังหวะนี้กูจะต่อย ต่อย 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 เรียบร้อย ไปไหนไอ้หนู มานี่ซะดีๆ แตก แปดคิวแล้วฮะ ตอนนี้เอาแล้วครับ บวกกันมั่วซั่ว แล้วจังหวะนี้กูจะเข้าไปเล่น กูจะเข้าไปเรียน มึงจะกระโดดอะไรนักหนา มึงมานี่ดิ มึงจะมานี่ มึงมานี่ มานี่กูเออ ตอนนี้ที่หนึ่งอยู่ที่สิบเก้านะ เราไม่เอาที่หนึ่งอยู่แล้ว เรามาเกียนฮะ <laughs> เอาแล้วยังไง ยังไง ยังไง จังหวะนี้ โดดไป โดดไปเลย โดดมา โดดไป โดดมา โดดมา เอือ กูบวกพวกเขาไม่ได้ฮะ เราต้องเล่นกับกลุ่ม กลุ่มคนชนชั้นเล็กๆนะ ที่ แบบเนี้ย แล้วก็ ตาย <laughs> ว่าเอาคลิปนี้ไปทำอะไรดีกว่า ได้กี่คิวก็อ่ะ <laughs> ตัดต่อ <laughs> เออดีเหมือนกันนะ จะไหน ไปไหน มาแน่ มึงไปไหน มึงจะไปไหน ฮะ มึงจะไปไหน มาแน่ มาแน่เลย ฮะ นี่ตาย สิบคิวแล้ว โอ้โหเฮียแป๊บเดียวสิบคิว ที่เจ็ดอยู่ โอ้ย โอ้ย เจ็บ กูเจ็บ กูเจ็บมาก เอือ คนอื่นเขาเล่นสไนป์พวกกูเล่นอะไรกันนะ แต่วันนี้กูจะเข้าชาร์จเรียบร้อยฮะ แตกหนึ่งฮะ อะไรฮะ อะไร เองโดนแล้ว เองต้องโดนบ้าง อืม หมัดหนึ่งดอกก็เจ็ดสิบอะ ก็แรงอยู่นะ ทำเล่นไปนะ แต่ถ้าโดนหัวนี่ก็แตกนะฮะ เอาละสิบเอ็ดคิว เอาแล้ว คิวที่สิบสอง อืม อืม ไม่น่าไปประชิดตัวงี้โง่ๆเอาละ แล้วก็ทำอะไรกันอยู่เนี่ย ฮะ ทำอะไรกันอยู่ ฮะ มาที่หนึ่งแล้วไง ที่หนึ่งแล้วไง ที่หนึ่งแล้วไง จังหวะนี้ แตกฮะ โอเค ตัวนี้แล้วจุก จุกซ้าย จุกขวาแล้วไปหล่อยตัวนี้ <laughs> แล้วไปหล่อยตัวนี้ เอาแล้ว ยี่สิบเจ็ดแล้วครับ ที่หนึ่ง ยี่สิบเจ็ดนะ ตอนนี้เราสิบสามคิว ตอนนี้กูไม่อยากอยู่กับที่หนึ่งว่ะ กูจะไปเล่นตัวนี้ต่อ แล้วก็ยังไง และจังหวะนี้ยังไง ยังไง ทันไม่ทัน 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 เก็บเลือด เก็บเลือดแล้วจังหวะนี้ เอาแล้วยังไง ยังไง เรียบร้อยครับที่หนึ่งแตกครับ <laughs> ปึ๊บ โห โดนหัวไอเวน เอาแล้ว ยี่สิบเก้าแล้ว ตอนนี้ยังไง ตอนนี้ ตอนนี้ขอหัวสักหัวหนึ่ง เร็ว สิบห้าคิว เรียบร้อย สิบห้าแล้ว จังหวะนี้ ไอ้นี่ก็ยี่สิบแปด จำได้ เอ้ย ยี่สิบเจ็ดมันก็ยี่สิบแปด โอ้โห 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 กูโดนอะไรเนี่ย โอ้ย ช่วยด้วย ช่วยกูด้วย อืม เรียบร้อยฮะ สิบห้าคิว <laughs> โคตรมัน ยอดเซียนสไนเปอร์ แต่ไม่ใช่สไนเปอร์อะ ใช้หมัด <laughs> โคตรมัน <laughs> โอเค ถ้าชอบนี้ฝากกดไลค์ด้วย คลิปนี้เอามาฮาๆนะ ไม่ได้หวังที่หนึ่งอะไรมาก <laughs> แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ